บทที่ 704 ในตอนที่ร่างของหานลี่เพิ่งจะพุ่งออกมาจากประตูของห้องโถง เสียงระเบิดที่ดังสะเทือนเลื่อนลั่นก็ดังมาจากด้านหลัง หานลี่หันกลับไปมองแวบหนึ่งด้วยความร้อนรน เห็นเพียงจู่ๆหอคอยหยกด้านหลังก็ระเบิดออก จากนั้นแสงอาทิตย์เจิดจ้าสีทอง เส้นผ่าศูนย์กลางหลายจ้าง ก็ส่องสว่างขึ้นกลางซากปรักหักพัง และตรงใจกลางแสงอาทิตย์นั้นก็มีเงาร่างของคนเคลื่อนไหวอยู่ ดูจากรูปร่างแล้วเหมือนจะเป็นหนานหลงโหที่สำแดงเคล็ดวิชาลับอะไรสักอย่างออกมา หานลี่มองแล้วใจหายวาบ หอคอยหยกนี้ไม่ใช่หอคอยธรรมดาธรรมดา มิเช่นนั้น ตอนนั้นเขาคงบินทะลุเข้าไปในรูของกำแพงหอคอยออกมาแล้ว แต่ตอนนี้กลับถูกหนานหลุงโหโจมตีจนพังทลายไปแล้ว ดูแล้วหลังจากที่ตัวประหลาดเท่าระดับก่อกำเนิดพวกนี้สู้กันอย่างสุดชีวิตแล้ว ผู้ใดก็ล้วนไม่ธรรมดา หานลี่คิดมาถึงตรงนี้ คนก็บินไปถึงใจกลางของห้องโถงแล้ว มองกำแพงที่ปิดสนิทเข้าหากันทั้งสี่ด้าน ชูมือหนึ่งขึ้นอย่างไม่ลังเล ดีดนิ้ว ลำแสงสีเขียวยาวหลายจื่อสายหนึ่ง พุ่งออกไป โจมตีลงบนกำแพงศิลาที่อยู่ตรงข้ามอย่างพอดิบพอดี ตูม เกิดเสียงดังขึ้น กำแพงถูกทะลุผ่านไป จนกลายเป็นรูขนาดใหญ่เท่าปากชาม แต่จากนั้นลำแสงสีขาวพลันสว่างวาบ รูนั้นพลันสลายหายไปในพริบตา หานลี่เห็นเช่นนั้นก็คิ้วขมวด ตอนที่กำลังคิดจะใช้วิธีอื่นนั้น กลับหน้าเปลี่ยนสี หันกายขวับไปทางด้านหลังทันที การเคลื่อนไหวรวดเร็วราวกับภูตผีก็มิปาน เห็นเพียงด้านหลังของเขาห่างออกไปหลายจ้าง หนานหลงโหยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบเชียบ รอบกายเปล่งลำแสงสีทองออกมา แต่ใบหน้ากลับเป็นสีเทาขาว ท่าทางอิดโรยอย่างสุดๆ หานลี่มองไปทางด้านหลังด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก เห็นเพียงตรงหอคอย มีชามสีทองขนาดมหึมาใบหนึ่งลอยคว่ำอยู่กลางอากาศ จากนั้นลำแสงสีทองที่อยู่ตรงนั้น ก็เปล่งแสงสีดำและไอหมอกสีขาววิบวับไปมา ทั้งยังมีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าแว่วมา เมื่อมองมาถึงตรงนี้ ใบหน้าของหานลี่พลันมีความตกใจแวบผ่านไป ไม่รู้ว่าหนานหลงโหใช้อภินิหารอะไร ถึงได้กักหวังเทียนกู่ ชายชราแซ่อวิน และคนอื่นเอาไว้ได้ชั่วคราว เขตอาคมชั้นนอกนี้จำเป็นต้องใช้ธงแหวกภูเขาถึงจะทลายได้อย่างรวดเร็วที่สุด สหาย หานลี่ ข้ามีธงแหวกภูเขาแค่ด้ามเดียวเท่านั้น ดังนั้นจึงจำเป็นต้องใช้เวลาเล็กน้อย ลำบากสหายต้องช่วยข้าถ่วงเวลาแล้ว ถึงแม้ว่าสมบัติโบราณมีอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็กักพวกเขาเอาไว้ได้ไม่นานนัก ชั่วพริบตาพวกเขาก็อาจจะหนีออกมาได้แล้ว หนานหลงโห ฝืนยิ้ม พลิกฝ่ามือธงเล็กๆสีเหลืองด้ามหนึ่ง หมุนติวๆอยู่บนฝ่ามือ จากนั้นพลันเริ่มบริกรรมคาถา ราวกับมั่นใจว่าหานลี่จะลงมือช่วยอย่างแน่นอน หลังจากที่ดวงตาของหานลี่เปล่งประกายแล้ว ก็ตบไปที่ย่ามเก็บของอย่างไม่ลังเล จานอาคมสีเขียวมรกตปรากฏขึ้นตรงกลางของฝ่ามือ นั่นก็คือยุทธภัณฑ์ที่ใช้ทลายเขตอาคมมหัศจรรย์ในตอนแรก เขาพ่นสัญลักษณ์สีเขียวสองสามสายออกมาอย่างรวดเร็ว โดยไม่ปริปากพูดอะไร อักขระพวกนั้นลอยพลิ้วออกมาตกลงบนจาน ชั่วขณะนั้นจานอาคมพลันเปล่งแสงสีเขียวออกมา สองมือของหานลี่พลันร่ายอาคม ไป ปากก็พ่นคำพูดที่เย็นชาออกมา นอกจากหนานหลงโหที่เผชิญหน้ากับกำแพงที่อยู่ตรงข้ามแล้ว กำแพงผลึกสีฟ้าที่สลายหายไปแต่เดิม ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ชั่วครู่ประตูใหญ่ของห้องโถงก็ปิดสนิทลงอีกครั้ง สหายควบคุมเขตอาคมมหัศจรรย์ได้ หนานลงโหเห็นฉากนี้ ปากที่กำลังบริกรรมคาถาก็อดไม่ได้ที่จะหยุดชะงัก พลางเอ่ยด้วยความตกตะลึงเล็กน้อย ข้าสามารถสำแดงอานุภาพของเขตอาคมได้ แต่ไม่ถึง1 ใน 10ส่วนเท่านั้น และกักพวกเขาเอาไว้ได้ไม่นานนักเช่นกัน ทางที่ดีที่สุด พี่หนานลงต้องเปิดทางก่อนที่พวกเขาจะทลายเขตอาคมออกมา หานลี่ไม่ได้เผยสีหน้าพึงพอใจออกมา กลับเอ่ยอย่างเคร่งขรึม เมื่อได้ฟัง หนานลงถึงได้พบว่ากำแพงผลึกพวกนั้นบางเบากว่าอันเก่ามากนัก ชั่วขณะนั้นใบหน้ายินดีของเขาจึงหายวับไปสะบัดธงเล็กๆออกไป กลายเป็นลำแสงสีเหลืองสายหนึ่งทะลวงหายเข้าไปในกำแพง จากนั้นปากก็บริกรรมคาถาอีกครั้ง ในเวลาเดียวกันนั้น เสียงดังสนั่นราวกับฟ้าผ่าก็ดังขึ้น จากนั้นกำแพงผลึกลำแสงสีฟ้าที่หานลี่วางเอาไว้ ก็เริ่มเปล่งแสงระยิบระยับไม่แน่นอน เสียงระเบิดดังออกมาจากภายในอย่างชัดเจน ดูแล้วหวังเทียนกู่และพวก คงทำลายสมบัติโบราณของหนานลงโหไปแล้ว แล้วเริ่มโจมตีกำแพงผลึกอย่างบ้าคลั่ง หานลี่เหลือบไปมองกำแพงศิลาที่เริ่มเปล่งลำแสงสีขาวน้อยๆออกมาแวบหนึ่ง มองกำแพงผลึกสีฟ้าที่เริ่มเปล่งแสงไม่แน่นอน หลังจากลังเลเล็กน้อย ก็สะบัดมือปล่อยย่ามเก็บอสูรวิญญาณออกมา ชั่วขณะนั้นแมลงกลืนทองสามสีก็ทะลักออกมา สองมือของหานลี่ร่ายอาคม เคล็ดวิชา เกราะแมลงปรากฏขึ้นในชั่วพริบตา เมฆแมลงเรืองระบำล้อมรอบหานลี่เอาไว้ เกราะแมลงสามสีห่อหุ้มร่างของเขาเอาไว้ หนานลงโหเห็นหานลี่สำแดงพลัง ใบหน้าประหลาดพลันแวบหายไป แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงคับขัน เขาจึงไม่ได้ถามอะไรมากนัก หลังจากผ่านไปชั่วครู่ ตอนที่กำแพงผลึกกระพริบวิบวับอย่างบ้าคลั่ง ท่าทางจะพังทลายอยู่รอมรอกำแพงศิลาที่อยู่ตรงข้ามก็ส่งเสียงระเบิดดังกัมปนาทขึ้น ในที่สุดกำแพงศิลาเบื้องหน้าก็แยกออกเปล่งลำแสงสีขาวออกมา และเผยให้เห็นบันไดสายหนึ่ง นานหลงโหเห็นสถานการณ์เช่นนั้น รอบกายพลันเปล่งแสงสีทองออกมา ชั่วอึดใจก็กลายเป็นสายรุ้งสีทองพุ่งออกไปจากที่เดิม หานลี่เองหลังจากที่ปีกวายุอัศนีเปล่งลำแสงออกมาแล้ว ก็สลายหายไปจากที่เดิมทันที ชั่วครู่ หานลี่นำหน้านานหลงโหไป ร่างกายลอยอยู่ตรงกลางของทางเดิน แต่เสียงระเบิดก้องกังวานก็ดังขึ้นต่อมาในทางเดิน หานลี่หน้าเปลี่ยนสี ปีกวายุอัศนีกระพืออีกครั้ง ชั่วพริบตาคนก็มาถึงทางเข้าของบันได จากนั้นพลันสำแดงเคล็ดวิชาอัศนีหลีกหนีเต็มกำลัง แวบหายไปไกลแสนไกล ตอนที่หานลี่เพิ่งจะบินออกมาได้ไม่กี่ร้อยจั้ง เสียงร้องที่เสียดแก้วหูก็ดังมาจากทางเดิน จากนั้นสายรุ้งสีทองที่แสบตาก็บินหายไป รุ้งสีทองนั้นวนเวียนอยู่ที่ปากทางตั้งนานแล้ว และมีเสียงที่โกรธแค้นและเย็นชาของนานหลงโหดังขึ้น พวกเจ้าจำเอาไว้ ทางที่ดีที่สุด จากนี้อย่ามาตกอยู่ในเงื้อมมือของข้า มิเช่นนั้นข้าจะสังหารพวกเจ้าให้สิ้นซาก เอ่ยด่าทอจบ สายรุ้งสีทองก็สว่างจ้า จากนั้นพลันเริ่มเลือนหายไป รอจนภายในทางเดิน มีลำแสงสีเงินสายหนึ่งพุ่งมาแล้ว สายรุ้งสีทองนั้นกลายเป็นเส้นไหมที่อ่อนบางอย่างสุดๆ กระพริบวิบวับ2-3 ครั้ง แล้วพุ่งออกไปไกลแสนไกลในชั่วพริบตา ความเร็วของเขาแทบจะรวดเร็วในชั่วอึดใจ แล้วสลายหายไปจากบริเวณนั้นอย่างไร้ร่องรอย เวลานี้หานลี่ที่อยู่ตรงขอบฟ้าก็กลายเป็นจุดสีดำๆเล็กๆ กระพริบวิบวับ เจ้าสองคนนั้นสำแดงเคล็ดวิชาหลีกหนีอะไร ทำไมถึงได้รวดเร็วขนาดนี้ หลังจากที่ลำแสงสีเงินพุ่งออกไปแล้ว ลำแสงสีดำสายหนึ่งก็บินตามมา หลังจากที่ลำแสงสีดำหม่นแสงลง เงาร่างของคนผู้หนึ่งก็ปรากฏขึ้น เอ่ยถามด้วยความเคร่งขรึม นั่นก็คือหวังเทียนกู หนานลงโหสำแดงเคล็ดวิชาลับที่อรหันต์ชังคุณประดิษฐ์ขึ้น เส้นหมื่นฉือ ใช้จิตวิญญาณดั้งเดิมจำนวนมาก แม้กระทั่งแก่นโลหิตเป็นสิ่งแลกเปลี่ยน ชั่วพริบตาสามารถหนีไปได้ไกลแสนไกล และทำให้ลำแสงหลีกหนีกลายเป็นเส้นไหมบางๆ เก็บซ่อนกลิ่นอายวิญญาณทั้งหมดทำให้ผู้คนสะกดรอยตามมิได้ ความจริงแล้วเขาไม่ได้ไปไกลนัก แต่อาศัยเพียงจิตสัมผัสนั้นไม่มีทางสัมผัสได้ ส่วนเคล็ดวิชาหลีกหนีของเจ้าเด็กแซ่หานนั่น ดูเหมือนจะมาจากการควบคุมปีกแปลกประหลาดธาตุอัศนี น่าจะเป็นอัศนีหลีกหนีที่เคลื่อนย้ายได้ภายในชั่วพริบตาในตำนาน หลังจากที่ลำแสงสีเงินสลายหายไป ชายชราแซ่อวินที่เผยร่างออกมา ก็เอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึมอย่างสุดๆ เวลานี้ฮูหยินชราและผู้บำเพ็ญเพียรหน้าดำเองก็บินออกมาจากทางนั้น และได้ยินคำพูดของชายชราแซ่อวินพอดี เคล็ดวิชาหลีกหนีของเจ้าสองคนนี้แปลกประหลาดจริงๆ นี่ไม่เป็นการปล่อยพวกเขาไปหรือ จะทำอย่างไร หูหยินชราเผยสีหน้าไม่สบายใจออกมา ใบหน้าขาวซีดเล็กน้อยขณะถาม เจ้าเด็กแซ่หานก็ช่างมันเถิด แต่หากหนานลงโหหนีไปได้นั้น พวกเราคงมีเรื่องยุ่งยากแล้ว สหายหวัง สหายอวิน พวกเจ้าเคยพูดมิใช่ ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะกำจัดหนานลงโหได้อย่างแน่นอน พวกเราถึงได้ตกลงร่วมมือด้วย อารมณ์ในเวลานี้ของชายร่างใหญ่หน้าดำเอง ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไหร่นัก วางใจ เจ้าคิดว่าการที่เขาคนเดียวต่อกรกับพวกเราและไม่ตกเป็นรอง นั่นคือเคล็ดวิชาจริงๆที่เขาฝึกฝนหรือ เขาได้รับบาดเจ็บหนัก และยังกล้าใช้เคล็ดวิชาลับ ฝืนเพิ่มพลังลมปราณ เวลานี้ยังแสดงเส้นหมื่นฉือ ซึ่งเป็นเคล็ดวิชาหลีกหนีที่ทำลายปราณแท้ ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ไล่ตามเขาไป เขากลับไปก็ต้องได้รับบาดเจ็บไม่น้อยอยู่ดี ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลาอีก100 กว่าปีฟื้นฟูปราณแท้ ก็ไม่มีทางรักษาระดับก่อกำเนิดขั้นกลางเอาไว้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นข้าบอกตอนไหนว่าไม่มีทางไล่ตามเขาได้ ชายชราแซ่อวิน หัวเราะอย่างเย็นชา พลางเอ่ยอย่างโหดเหี้ยม อ๋อ ความหมายของพี่อวินคือ ชายร่างใหญ่หน้าดำรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้น ปากก็เอ่ยถามอย่างอดไม่ได้ ในเมื่อข้าคิดจะสังหารเขาแล้ว แน่นอนว่าได้ลงมือเอาไว้นานแล้ว ขอแค่เขาหนีไปได้ไม่ไกลเกินกว่า300ในอึดใจเดียว ล้วนหาเขาเจอได้ และจากสถานการณ์ร่างกายของเขา ไม่มีทางประคับประคองเส้นหมื่นฉือได้นานอย่างแน่นอน ถึงเวลานั้นพวกเราค่อยตามไปกำจัดเขาก็เรียบร้อยแล้ว ชายชราแซ่อวินเอ่ยอย่างมีแผนในใจไว้อยู่แล้ว เช่นนั้นก็ดี แม่เฒ่าจะได้วางใจ เวลานี้หากไม่ใช่เพราะสหายหวังมอบบัวหยกดำให้ และรับปากว่าจะบอกความลับของหุบเขามารโรยให้พวกเราละก็ แม่เฒ่าไม่มีทางเสี่ยงอันตราย สร้างความแค้นต่อผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นกลางแน่ ไม่ใช่เรื่องที่ชาญฉลาดเลย ไม่เพียงแต่ชายร่างใหญ่หน้าดำที่ผ่อนคลายลง ฮูหญิงชราก็มีสีหน้าผ่อนคลายลง ถอนหายใจออกมาขณะเอ่ย เพื่อหุบเขามารโรย ทั้งสองท่านถึงได้เสียเลือดเนื้อไปไม่น้อย ทว่าสิ่งที่พวกเราคิดไม่ถึงก็คือ สหายอวินจะไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเพียรสันโดษ คาดมิถึงว่าจะเป็นอาวุโสของสำนักสัตตทมินเช่นกัน คิดไม่ถึงเลยจริงๆ หรือว่าหกพรรคปีศาจมีอาวุโสที่ไม่เปิดเผยตัวตนเช่นนี้อีกมากมาย ชายร่างใหญ่หน้าดำเอ่ยจบ ความสับสนพลันประดับอยู่บนใบหน้า ถึงแม้ว่าตาเฒ่าจะอยู่ที่สำนักสัตตทมินตั้งนานแล้ว ทว่าแต่ไหนแต่ไรมาก็มิได้จัดการเรื่องราวใหญ่ๆ ดังนั้นแม้แต่ในสำนักเองก็มีคนที่รู้ฐานะที่แท้จริงของข้าไม่มากนัก และไม่ได้มีเจตนาจะปิดบัง จะว่าไปแล้ว
สหายหนานหลงนี้ก็เป็นชนรุ่นหลังของอรหันต์ชังคุน
และมีความสัมพันธ์อันดีกับตาเฒ่ามาหลายปี แต่เดิมก็ไม่ได้คิดจะสังหารเขา แต่น่าเสียดายที่ต่อมาถึงได้รู้ว่า เขาแอบคบค้ากับอาวุโสสองสามท่านของสำนักสถานฟ้า แห่งพันธมิตรมัคคาสวรรค์ และคิดจะเข้าร่วมสำนักนั้น ตาเฒ่าซักถามอ้อมๆสองสามประโยค เขาก็ไม่มีท่าทีจะเปลี่ยนความคิดแม้แต่น้อย และยังคิดจะอาศัยอำนาจของสำนักสถานฟ้า เข้าไปแย่งสมบัติในหุบเขามารโรย เช่นนั้น ตาเฒ่าจึงมิอาจปล่อยให้พรรคฝ่ายธรรมะมีอำนาจมากขึ้นได้ จึงจำใจต้องลงมืออย่างโหดเหี้ยม ชายชราแซ่อวิน สั่นศีรษะ พลางเอ่ยอย่างเย็นชา